ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DudeeTrading นะครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาสอนวิธีการนับระยะนะครับ ทั้งแบบ pip แบบ point นะครับ ก็คือ pip จุดนั่นเอง โดยใช้เครื่องมือที่มีในแอปนะครับ mt4 mt5 นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะเทรดในมือถือกันนะครับ ซึ่ง ตัวเครื่องมือที่ผมจะสอนในคลิปนี้นะครับ จะช่วยในการนับระยะง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเนี่ยจะต้องรู้พื้นฐานกันก่อนนะครับว่าตัว ระยะหรือ pip point เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ตัวคำว่า point หรือ pip เนี่ยเป็นคำที่ใช้นับในการเคลื่อนที่นะครับของสินค้า เช่นพวกforex commodity ทองคำพวกน้ำมันต่างๆเนี่ยก็ใช้ตัว pip ตัว point เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นส่วนสำคัญนะครับที่เราเนี่ยจะใช้พูดคุยกันนะครับว่าวันนี้เราทำกำไรได้กี่จุดนะครับ วันนี้เรา SL ไปกี่จุดนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าวันนี้เราแพ้ชนะกี่จุด ซึ่งถ้าเรารู้เรื่องตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้หลายอย่างเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะสอนนะครับ วิธีการนับระยะแบบ point ก่อนนะครับ โดยใช้เครื่องมือจากบนมือถือนะครับใน mt4 mt5 นะครับ ก็เปิดของผมเนี่ยจะสอนผ่าน mt5 นะครับ แต่ว่าใช้เครื่องมือเหมือนกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากตัวที่เป็นทองคำก่อนนะครับ ก็คือ Gold นะครับ GOLD หรือบางโบรกเนี่ยจะพิมพ์คำว่า xauusd นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสอนแบบทศนิยม 2 ตำแหน่งก่อน เพราะว่าบางโบรกเนี่ยจะมี 3 ตำแหน่งนะครับ ก็คือมีหลังจากตัวทศนิยมเนี่ยมันจะมี 3 บางตัวก็จะมี 2 นะครับ บางโบรกนะครับ ซึ่งเข้าใจพื้นฐานกันก่อนนะครับว่าตัว 10 point หรือ 10 จุดของเราเนี่ยมันเท่ากับ 1 pip นะครับ ก็อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ มาที่หน้าจอมือถือนะครับ เข้ามาที่หน้าจอของเรานะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ เลือกตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องมือวาดนะครับ ให้เราคลิกไปเลยนะครับ เราจะเห็นเครื่องมือวาดหลากหลายนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องมือวาดนะครับ ที่เราใช้บ่อย ถ้าใครยังไม่เคยใช้ มันก็อาจจะไม่ขึ้นตัวลักษณะแบบนี้มาให้นะครับ เราเนี่ยสามารถ กดบวกตรงนี้นะครับ ลองกดบวกนะครับ จะเห็นเครื่องมือต่างๆนะครับ เครื่องมือที่ใช้บ่อยก็คือพวกเส้น trend line เส้นแนวนอนแนวตั้งต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวrectangle หรือกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวที่เส้น trend line กันก่อนนะครับ ที่เราจะใช้ในการวาดนะครับ ลองคลิกนะครับ นี่ จะเห็นว่านี่พอเราคลิกไปที่หน้าจอนะครับ เราจะเห็นว่า มีเส้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่ามันใช้นับระยะยังไงนะครับ ระหว่างที่ผมลากเนี่ยให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคอยสังเกตดูนะครับ ลากเห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวเลขขึ้นมาประมาณ3ตัวเลข3ชุดนะครับ ก็คือ ตัวหน้าสุดเนี่ยจะเป็นแท่งเทียนนะครับจำนวนแท่งเทียน ส่วนตัวเลขตรงกลางนะครับหรือตัวที่2เนี่ยจะแสดงถึงระยะจุดนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปไกลๆหน่อย มันจะขึ้น มากขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยจะนับจากระยะเริ่มต้นถึงระยะสุดท้ายตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม อย่างตรงนี้นะครับ ถ้า จากราคาตรงนี้ถึงราคาตรงนี้นะครับ มันจะ ห่างกันประมาณ 400 จุด นี่ อันนี้เป็นวิธีการนับแบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ 500 จุดก็ไว้ใช้ในการนับระยะเป็นหน่วยจุดนะครับ อีกเครื่องมือหนึ่งที่ผมใช้บ่อยนะครับ ก็คือใช้เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะขึ้นว่า rectangle นะครับ เราก็เลือกขึ้นมานะ จากนั้นเราลากนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีตัวเลขขึ้นมา 2 ชุด ก็คือระยะของจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับตั้งค่าแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรากดแช่ไปที่เครื่องมือวาดของเรานะครับปึ๊บ แล้วกดมาที่ดินสอนะครับ เราจะเห็นตัวราคานะครับ จุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายนะครับ ที่บอกตรงนี้ แล้วสิ่งที่ผมใช้บ่อยที่สุดก็คือคลิกให้มันเป็น แสดง พื้นหลังนะครับ เนี่ยตรงนี้ปึ๊บ แล้วกดเสร็จสิ้น ตรงนี้นะครับ แสดงเป็นพื้นหลังก็คือแบบให้มันเป็น fill ซึ่งเมื่อเราคลิกให้แสดงเป็นพื้นหลังนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนลักษณะไปนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแถบแบบเต็มนะครับ อย่างถ้าก่อนหน้านี้คือมันจะเป็นแค่กรอบใช่ไหมถ้าเราติ๊กออกเนี่ยติ๊กให้ดูเห็นไหมมันจะเป็นแค่กรอบ นะครับ ถ้าเราติ๊ก ให้มัน fill ทั้งหมดนะครับ มันก็จะแสดงตัวพื้นหลังแบบเต็มนะครับ ทีนี้ สีเราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ ผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถดูระยะได้เหมือนกันนะครับ เป็นคล้ายๆเครื่องมือ ซึ่งก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ในการวัดระยะว่า วันนี้เราดูนะครับว่ากราฟเนี่ยเคลื่อนที่ไปกี่จุด แล้วเราก็วัดดูระยะ SL นะครับว่าเราเนี่ยจะ SL กี่จุดนะครับ สมมุติว่าผมจะเปิด buy นะครับ เปิด sell แล้วกันที่ตรงนี้ครับ แล้วก็มี SL ที่เส้นด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากตัวสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ นี่ แล้วก็ ใช้จากจุดเปิดมาจุด profit นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีเขียว มันจะคล้ายๆตัว Trading View แล้ว ทีนี้เราก็ดูระยะนะครับ เวลาที่เราเลื่อนเห็นไหม ตัวระยะตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้ที่แสดงนะครับ เราลากดูนะครับ ตรงนี้SL 300 จุดนะครับ จากตรงนี้ถึง จากจุดเริ่มต้นถึงจุดปลายสุดนะครับ 320 จุด ตัว TP ของเราเท่าไหร่สัก 1,000 จุดนะครับ นี่จาก ระยะเปิดถึงระยะปิด 1,000 จุด ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้บอกได้นะครับ ทีนี้ ตัวที่เราใช้วัดระยะกันเนี่ย มันจะแสดงเป็นหน่วยจุดนะครับ หรือ point ถ้าเราเนี่ยต้องการแปลงเป็นหน่วย pip หรือบางคนเนี่ยถนัดเป็นหน่วย pip ใช่ไหมครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปหาร 10 นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ระยะของเขาเนี่ยอยู่ที่ ผมลองใช้ตัวสีเขียวดูนะครับ ระยะของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 จุดนะครับ ถ้าเราเอาไปหาร 10 มันก็เท่ากับ 100 pip นั่นเองนะครับ ข้างบนนะครับ ถ้าเราวัดนะครับ500 จุดนะครับ ถ้าเราเอาไปหาร 10 หรือแปลงเป็น pip เนี่ย มันก็เท่ากับ 50 pip นั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการนับระยะที่เป็นจุดนะครับ แล้วก็แปลงเป็น pip นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกปัญหาหนึ่งที่ผมเจอเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวทองคำเนี่ยบางโบรกเนี่ยเขาจะมีทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ ก็คือนับจากตรงนี้นะครับ เป็นมี 0 1 0 2 0 3เดี๋ยวเราดูให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวทองคำเนี่ยบางโบรกนะครับ เขาจะแสดงทศนิยมแบบละเอียดนะครับถึง 3 ตำแหน่งเลยนะครับ ก็คือจากตัวสุดท้ายที่เป็นจุดเนี่ยมันมี 3 ตำแหน่ง โดยโบรกที่ผมเทรดอยู่นะครับ ก็มี Exness กับ XM ซึ่ง Exness เนี่ยมันจะแสดงจุดทศนิยมทั้งหมดนะครับ ทองคำเนี่ยคือหลังจากทศนิยมเนี่ย3ตำแหน่งนั่นเอง แต่ว่าตัว pip value ของเขาเนี่ยก็ยังเป็น 10 นะครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีการนับจุดนะครับ โดยจากตัวทองคำที่มี 3 ตำแหน่งเนี่ยให้เราเนี่ยตัด ตำแหน่งสุดท้ายออกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ มาที่มือถือของเรานะครับเดี๋ยวเราเลือกตัวเครื่องมือเหมือนเดิมนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองวาดดูนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า พอเราลากเมื่อเทียบกับ จุดทศนิยมที่เป็น 2 ตำแหน่งแล้วเนี่ย มันจะแสดงแค่หลัก ร้อยนะครับ แต่พอเรามาใช้กับโบรกที่มีจุดทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ ที่เป็นตัวทองคำเนี่ย มันจะแสดงทั้งหมด 4 ตัวเลขเห็นไหม ก็คืออันเนี้ย ให้เราเนี่ยตัดตัวสุดท้ายออก อย่างตรงนี้นะครับ มันจะแสดงอยู่ที่ 6935 ใช่ไหม เราก็ตัดเลข 5 ออก ก็เหลือแค่ 393 จุดนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกอันนึงนะครับ นี่ อย่างเช่น ลองเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราเนี่ยต้องการรู้ว่า SL เราตั้งเท่าไหร่ใช่ไหม แต่ว่าตัวเลขที่มันแสดงเนี่ยที่เป็น3ตำแหน่งเนี่ยมันแสดงตัวเลขเยอะเกินไปนะครับ ให้เราตัดตัวข้างหลังออกนะครับ มันก็จะกลายเป็น เดี๋ยวผมเอาตัวเลขกลมๆก็แล้วกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ 3,000 มันจะแสดงตัวเลข 3,900 จุดใช่ไหม แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเรานับเป็นจุดจริงๆ โดยตัด ตัวสุดท้ายออกนะครับ มันก็จะเท่ากับ 390 จุดนะครับ ซึ่งถ้าแปลงเป็น pip ก็เท่ากับ 39 pip นะครับ ก็อันนี้เป็นปัญหาที่เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนก็เจอเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ใช้โบรกที่มี ตัวทศนิยมเยอะๆนะครับ อย่าง คือพอเทคโนโลยีมันพัฒนาไปเนี่ย โบรกเขาก็มีการเพิ่มทศนิยมขึ้นมาเยอะเพื่อให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเนาะเราเนี่ยให้ตัดตัวเลขออกนะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการเอาไปคิดว่าวันนี้เราได้ทำกำไรกี่จุดนะครับ หรือเอาไปคำนวณ SL TP ต่างๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็เนี่ยไม่ต้องสนใจตัวสุดท้ายนะครับ ให้ดู 2 ตำแหน่งเหมือน ของก่อนหน้านี้นะครับ อย่างอันเนี้ยที่เป็น 2 ตำแหน่งเราก็นับเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแค่ตัดตัวเลขข้างหลังออกนะครับ ที่มันแสดงเป็นสถานะจุดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทริคในการใช้ตัว เครื่องมือที่เราใช้วัดระยะแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะวัดคู่อื่นก็ยังวัดได้นะครับ อย่างเช่น GJ ผมจะชอบเทรด GJ นะครับ ก็ถ้า GJ แบบ 3 ตำแหน่งเนี่ย เราเนี่ยก็วัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีแค่ทองคำนะครับ ที่ มีบางโบรกที่เป็น 2 ตำแหน่ง บางโบรกเป็น 3 ตำแหน่งนะครับ ทีนี้เครื่องมือนับของเราเนี่ยนับระยะของเราเนี่ยมันสามารถใช้ได้กับทุกผลิตภัณฑ์นะครับ นี่นะครับ อย่างอันนี้เป็น GJ นะครับ นี่เราก็วัดดูระยะได้นะครับ ว่าจาก จุดเริ่มต้นถึงปลายสุดนะครับ ที่เราเลื่อนไปเนี่ยมันกี่จุดเห็นไหมมันก็จะแสดงนะครับ เห็นไหมเราก็ใช้วัดระยะได้นะครับ เครื่องมืออื่นก็ใช้ได้เหมือนกันอย่าง Fibo อย่างเงี้ยเห็นไหมว่าพอเราตีใช่ไหมมันก็จะมีตัวเลขแสดงขึ้นมาเดี๋ยวลบตัว rectangle ออกก่อน เราก็จะเห็นนะครับนี่พอเราลากใช่ไหมมันก็จะแสดงตัวเลขนะครับ อย่างตัว Fibo เนี่ยมันจะดูตรงกลางนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ 604 จุดนะครับ จากจุดเริ่มต้นถึงจุดปลายสุดนะครับถ้าเลื่อนไปอีกนะครับ นี่มันก็จะขยับตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นวิธีการนับจุดแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้ผมจะมีทริคในการนับ pip ด้วย ซึ่งบางคนเนี่ยก็ถนัดแบบ pip มากกว่าจุดเนาะ มาดูทริคนะครับ มาดูนะครับ จากราคาเริ่มต้นนะครับ 1933.00 นะครับ ราคาขยับไปที่ 1933.01 นะครับ ก็คือประมาณ 0.01 เหรียญนะครับ เหรียญทองคำนะครับ มันจะเท่ากับ 1 จุด ราคาขยับจาก 1933 ขยับไป 1933.10 ก็ 0.1 เหรียญเนี่ย มันจะเท่ากับ 10 จุด หรือ 1 pip นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่ 3 นะครับ ราคาขยับจาก 1933 ขยับไป 1934 นะครับ นี่จาก 33 ไป 34 นะ มันก็คือ 1 เหรียญทองคำนะครับ ก็เท่ากับ 10 pip นะครับ อันนี้เป็นทริคง่ายๆ 10 pip ก็เท่ากับ 100 จุดครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ จากราคา 1933 ขยับไป 1943 ก็คือขยับไป 10 เหรียญนะครับ 10 เหรียญทองคำนะครับ มันเท่ากับ 100 pip หรือ 1,000 จุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเอาไปไว้ใช้กันในการนับระยะการเคลื่อนที่นะครับสำหรับทองคำนะครับ ซึ่งตัว 10 จุดเนี่ยมันจะเท่ากับ 1 pip เสมอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาทริคในการนับระยะแบบ pip แบบ point โดยการใช้เครื่องมือที่มีอยู่ใน mt4 mt5 เนี่ยเอาไปทดลองใช้กันดูได้นะครับ ผมก็เอามาแชร์เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ